จ้าทุกคนเดี๋ยวเรา <laughs> จะทำไอ้วัฟเฟิลจ้ะทุกคนวัฟเฟิลสไตล์แบบนอร์เวย์ที่เราเคยทำกินเนาะทุกคนก็ ไม่ได้ทำมานานมากแล้วทุกคนก็เลย หลงหลงลืมลืมว่าใส่อะไรมั่งเนาะทุกคนอันนี้เป็นแป้งสาลีจ้ะ5ช้อนตวงนี้เนาะทุกคนก็คือ1 เดซิลิตรเท่ากับ100 ml 5ช้อนนี้เนาะแป้งสาลีจ้ะ นี่น้ำตาลจ้ะน้ำตาลนี่1ช้อน1ช้อนนี้เหมือนกันจ้ะ ใส่ลงไปจ้ะ อันนี้ผงฟูจ้ะทุกคน ครึ่งช้อนชาจ้ะ นี่ครึ่งช้อนชา ใส่ลงไป ผงกระวานใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ละได้อันเนี้ยไม่เป็นไร แล้วแต่ ก็ใส่นิดหนึ่งค่ะครึ่งช้อนชา ผงกระวาน แล้วก็ เอาเกลือนิดนึงจ้ะเกลือนี่ก็จินตนาการเอาจ้ะ ประมาณนี้ ใส่ไป <laughs> หลายคนจะแบบว่า ใส่อย่างละนิดละหน่อยจ้ะทุกคน คนให้เข้ากันก่อน โอเค นมจืดจ้ะ นมจืด5ช้อนนี้ทุกคน1 เดซิลิตร 2 3 4 5คนให้เข้ากันก่อน ใส่ไข่จ้ะ ไข่4ฟองทุกคน <laughs> ไข่4ฟองเด้อ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ เนยจ้ะเนยละลาย100กรัมใส่ลงไปจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ ทุกคนขั้นตอนนี้ใครที่ตีได้แบบนี้แล้วนี่ประมาณนี้เนาะทุกคน ตีได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวพักแป้งไว้สัก 15-20 นาทีเนาะเดี๋ยวเราไปใส่แม่พิมพ์เนาะทุกคน จะย่างปลาแซลมอนจ้ะทุกคน เนยก็ละลายแล้ว <laughs> ปลาแซลมอนเทอริยากิจ้ะทุกคน เอาลงไปโหลด ประมาณนี้ก่อน เหลืออีก เอาอีกอย่าง ได้ละทุกคน เดี๋ยวย่างต่อจ้ะยังเหลืออยู่ เสร็จแล้วจ้ะทุกคน ไว้ในกระทะนี่แหละ ทาเนี่ยจักน้อย
แมทธิวชอบกินวาฟเฟิล
ชอบกินวัฟเฟิล
ชอบกินวาฟเฟิลนุ่มๆ
นี่ทุกคน นี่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  แมทธิวเขาแบบชอบกินแบบแป้งอ่ะ
แมทธิวเดินมานี่ได้ทุกคน
ดื่มอันนี้ได้
Är det farligt?
มันปวดท้อง สิลูก
Är det farligt men är det dåligt för magen?
Dålig för magen.
แมทธิวก็ชอบกินนุ่มๆนะไม่ชอบกินแบบกรอบๆจริงๆมันก็ไม่กรอบหรอกลูกมันก็จะนุ่มนี่แหละ
อืม
ติด กลับจากโรงเรียนเลยก็แบบหิว ยังครับลูกยังไม่ได้
ยังครับ
หิวเลยเปล่า
อืม
หิววันนี้กินอะไร วันนี้ไม่กลับบ้านนี่
Jag spiser lite i skolan. Det var inget gott.
อีกินนกกด
Så jag köpte lite på Willys.
เหรอ แล้วทำไมไม่ไปกินแมคโดนัลด์กับเพื่อน
Den kostar mycket.
แม่ก็คิดว่าแม่ทิวจะไปกินแมคโดนัลด์วันนี้ ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ก็เลยให้ตังค์ไป100
Ja, jag köpte mackor på.
เหรออ่ะดูได้แล้วไหม
ได้แล้ว โอ้สวยมาก
เหรอ เออเอาอีกสักนิดหนึ่ง มันได้เลย
วาง
วางก่อน
Man kanske inte var helt klara, men.
เนยเราใส่ไปแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เยอะเนย
อืม
ใส่ไปในแป้งแล้ว
ใส่ไปในแป้งแล้ว
แต่ว่าแม่พิมพ์มันต้องฉ่ำๆนิดหนึ่ง ใครไม่ชอบแบบผงกระวานไม่ต้องใส่นะทุกคน รอเล็กไม่ไหวขอชิมก่อน เอา ใจเย็นใจเย็น เอามาหนึ่งหัวใจดิ แซ่บบ่ แมทธิวเขาชอบแบบนุ่มๆอเล็กเขาชอบแบบกรอบๆ
Mm, jag tror. Mm.
อร่อย อร่อยเนาะ
Ja,
ได้แล้ว แม่ใส่เยอะไปนิดเนาะแมทเนาะ
อืมเยอะไปนิด
เออเดี๋ยวต้องแบบว่าโอ้โอ้
ได้อยู่ ดีมาก ใส่นิดนึงนะแม่นิดนึง
โอเคจะไม่ใส่เต็ม
อืม
เพราะว่ามันล้นออกมา
มันหล่นออกมา
ใช่ แค่นี้บอก
อืม ใช่ ใช่ ดีมาก
โอ้ยไม่ไม่ ไม่เลยไม่เลย เฮ้ย ตกใจ เสร็จเรียบร้อยได้หลายชิ้นอยู่โอ้ยลูกเอ้ย มันเป็นจะได้ มันอร่อย
อันนี้ของใคร มีบีทรูท
บีทรูทไม่ใช่ของเขียบแน่นอน
ไม่ใช่ของแมทธิวครับ
บีทรูท
บีทรูท ของใคร บ่ฮู้ดอกใส่ไป
ใส่ไป ของไผ่กับของไผ่
โอ้อันนี้ก็มีบีทรูท
ของอเล็ก
ก็ไม่ใช่ของแมทธิว
ของอเล็กแล้วกัน
ครับ
จะเอากี่ชิ้น
ทุก
สอง
สอง
เอาชิ้นไหน
ชิ้นอันไหนก็ได้ครับ อันไหนที่แม่เอาให้
ชิ้นแรก ชิ้นสอง
อือฮึ
ก็ชิ้นไหน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาได้
ไม่ อืม
ได้สองชิ้นเหมือนกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวอเล็กจะห่อข้าวหรือเปล่า
อืม
ห่อแต่ว่ามีไอ้นี่นะ
ผมกับลาซานญ่า
มีลาซานญ่าเมื่อวานด้วย
อืม
นี่ ตัวเองก็ต้องอันนึง เดี๋ยวอันนี้เหลืออันนี้เดี๋ยวแบ่งกันว่าใครจะเอาชิ้นหนึ่งอันนี้อเล็กห่อข้าว
ครับ
ดูว่าพ่อเขาจะห่อข้าวหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าห่อก็ได้คนละชิ้น ซอสไข่ นี่ของใคร ของยองปะ ของยองใส่นี่
อือฮึ
ซอสไข่ราดผัก
ใส่เลย
อันเอ้าของอันนี้ของพ่อเดี๋ยวให้พ่อมาเดี๋ยวค่อยอันนี้ จะให้พ่อกินบีทรูทวันนี้ แมทธิวบอกไม่เอา เดี๋ยวจะให้เขาลองกินบีทรูทดู ไปจ้าทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้ะเสร็จเรียบร้อย อาหารจานเดียวมื้อนี้จ้ะไปไป อ่ะวัชกูด อีพอมาสายตามเคยจ้ะ กินเลยกินเลย เป็นปลาย่างปลาแซลมอนย่างซอสเทอริยากิทุกคน
อืม
แซ่บแซ่บก็กินไป
อืม
นี่ <laughs> ลูกบอกแม่แมทธิวกินไปแล้วหนึ่งชิ้นบอกอร่อย
อืม อืม
กิน ไม่พูดถึงว่าถ้าสูไอ้ถ้าทำไอ้คนนอร์เวย์เขาชอบกินวัฟเฟิลกับไอ้ brunost เห็ดอะ มันจะเป็นแบบ ชีสแบบว่ากลิ่นมันจะออกหวานนิดนึงเนาะเล็กเนาะมันจะออกหวานนิดนึงแล้วก็แบบว่ากลิ่นไหม้น้ำตาลอ่ะ มันอร่อย แต่ก็กินกับอันนี้คนนอร์เวย์เขาชอบกินแต่เราไม่มี
ใช่
<laughs> ไม่มีก็เลยได้กินกับแยมบลูเบอร์รี่เรา
อือฮึ Crazy.
ทุกคน <laughs> ทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟัง เราก็เขาสร้าง ไอ อาคาร เราก็คิดว่ามันไม่ใช่อาคารเป็นสถานที่ที่แบบว่า จะขายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนร้านแฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปมีมาร์คมีเบอร์รี่คิงมี แมคโดนัลล์แล้วเห็นเขาสร้างอยู่ตรงนี้ เอ้ยว่าเราก็ทายกันอยู่ตั้งหลายหลายเดือนเนาะว่า เอ๊ะเขาจะสร้างเขาจะขายอะไรนะ ตรงนี้ก็มีแฮมเบอร์เกอร์แล้วตั้งหลายยี่ห้อเนาะมี เราก็คิดจินตนาการ ขับรถผ่านวันที่ไปจ่ายตลาด เนาะทุกคนเมื่อวันอาทิตย์อะ มี KFC ทุกคนใกล้บ้าน มี KFC ใกล้บ้านแมทธิวบอกมันเปิดวันนี้เหรอ
เพื่อนบอก
เพื่อนบอกว่ามันเปิดวันนี้
อืมใช่ครับ
คนเยอะเดี๋ยววันหลังเราค่อยไปกิน มันเปิดเหรอวันอาทิตย์มันยังไม่เปิดไงมันยังไม่เสร็จไง วันอาทิตย์ที่แม่นี่
อืม
อีพอมากพอดีจ้ะทุกคน เอาทาเพิ่นนิดนึง
Och det där var en bang. Push, du kan spisa. Mm. Mm, mm. Mamma, vad heter lov, mamma? Och lov.
อย่าให้รั่วว่าใด สัญญา
สัญญาเพื่อน <laughs> จะไปกิน KFC กับเพื่อน
สัญญากับเพื่อนว่าจะไปกิน KFC
Vart då?
Ja.
Vart då? Är det Västerås eller?
Ja.
Jag sa då.
วันนี้มีแลบทั้งวัน ทั้งวัน
มีห้องแลบทั้งอยู่ในห้องแลบทั้งวัน
Ja.
อือฮึ
จะทำ Man ska mixa ใช่ไหมmamma มันจะมีสามอย่าง
เฮ้ย
สาม
อืม
ผมได้หนึ่ง
สามอย่างได้หนึ่ง ไม่ผ่าน
Va?
ไม่ผ่าน
Nu tror jag ni bara över samma till nästa uke.
ก็ใช่ไง ไม่ผ่าน
ไม่ดีทุกคนผมไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วผมอ่านว่าจะทำยังไง
อืม
เมื่อวานใช่ไหมเพราะว่ามันต้องเขียนว่าใช้อะไร
อืม
ใส่อะไรบลา
อืม
ผมดูวิดีโอคลิปด้วย ไม่เข้าใจ ผมนับ คำถามที่ผมถาม ประมาณ32
32คำถามที่ถามคุณครู
Oh, God.
ถามได้ไปเลย
อือฮึ
ถามได้ครับไหม
Inte sett något.
เดี๋ยวมีซองคุณครูก็ผมแบ่ง15คำถามใน16คำถามมันก็16คำถาม
เหรอ
Ja.
อืม เดี๋ยวมันยากมาก
ถามในห้องเรียนอ่ะ ใครจะว่าเราแบบว่าโอ๊ยไอ้นี่มันโง่จังช่างมัน เพราะว่า นอกจากห้องเรียนแล้วอเล็กส่งข้อความไปอ่ะคุณครูเขาไม่ตอบ รู้ใช่ไหมส่งอีเมลหรือส่งไอ้นี่เพราะว่าเขาหมดหน้าที่แล้ว ใช่ไหม หนึ่งนี่ไม่ผ่านนะลูก
Står det labbrock och glassögon då?
Ja.
แต่ผ่านแค่หนึ่งนี่ไม่ผ่านนะ เขาให้ผ่านสามหรือว่าผ่านสอง
Jag vet inte.
ผ่านทั้งหมด มันมีสอบมันก็จะยากนิดนึง พรุ่งนี้แมทธิวมีสอบ
ดี
Alltså.
อืม
สอบพูดเนาะ
Mm.
สอบพูดเป็นกลุ่ม
Vadå? Mm.
หมักจ้ะมึงคลิป
Debatt. Imorgon.
Oj. Mm, mm. Alltså jag vill ha KFC, jag vill ha chicken popcorn.
กินอาหารนี่ไปหยอง
อ้าวอยากกินอันนี้หรืออยากกิน
ไม่ทำ
KFC
อยากกินอันนี้
อืม
KFC ที่นี่ไม่อร่อย <laughs> มันไม่กรอบ
ใช่อะ
มันไม่เหมือนเมืองไทย
อืม
อืมไม่ได้också tänkt på.
รสชาติมันไม่จัดจ้านเหมือนเมืองไทยด้วย
No.
ไม่ดี
เมืองไทยอร่อยที่สุด
Alexandra, precis som jag tänkte.
แต่ก็กินไปเพราะว่า <laughs> มันมี KFC ก็ดีแล้ว <laughs> ใครที่ชอบกินไก่
Ta den här.
Det var den jag ville ha.
อิ่มแล้ว
Mamma.
อะไรอีก อ่ะทุกคนกินจ้ะ
ไม่ชูอยากกินไม่ชูเอาก่อน
Nej, på magen nu.
ไม่เป็นไรมันเหมือนกัน
มันเป็นไรผมมาก
มันเหมือนกันย่อ
โอ้ยเนาะ
Oj jävlar, den här, vad är det här?
แล้วก็ตัวเองนั่งตั้งนานแล้วไปรอเขาจับก่อนทำไมล่ะเออ
Alexander, ta ett papper alltså.
Men varför lägger du på min?
อีกเกเดน
Men ta den gamla.
Alltså han har gjort samma sak 3 dagar i rad nu.
Ja, exakt.
Jag ska ha.
Men jag.
Men du ska ju ta papper till alla.
เอา
Måste jag ta den här då?
หยิบ ทอใด ทอใด
Måste jag ta den här annars?
Tack den.
Va?
Alexander.
เอาปกระดาษ
ไม่แม่เอาเองแม่อยู่ใกล้แม่หยิบเองดอก
วันนี้ปั่นจักรยานทุกคน ไม่มีหมวก
No.
หนาวจะตาย
หูมันร้อน
หูมันเย็นเลยดิ
มันเย็น
Jag undrar vart mina handskar var, men de var ju i tvätten.
แล้วก็ฟังเพลงไม่ได้
Träningshandskarna.
ทำไมอ่ะ
วันนี้มัน
Mm.
ไม่ มีเสียง
Jag vill använda en buff.
มันไม่มีเสียง
Vart är min buff?
Nej.
เอา
Vart är min buff?
ก็ผมไม่มีเพลง
Ja, Matti, fråga inte mig vad dina träningshandskar.
Du har tagit min buff.
Alexander här.
กินเลย
Men ta nu.
Men jag har tagit ju.
Åh, vad gott.
อเล็กเขาชอบไอ้มัฟฟินโอ้นายวัฟเฟิล
ทุกคนอันอร่อยกว่า
แมทธิวก็ชอบ
Tycker du om när de är hårda? När de är mjuka?
Jag tycker om allt.
นี่ชอบทุกอย่าง
Ja, det syns ju, men.
I got it. No problem.
ของแม่กับของพ่อไหนอร่อยกว่า เอาความจริง พ่อเขาชอบทำให้กินตอนเช้าไงทุกคนมื้อเช้า
อืม
ทำให้กินมื้อเช้า
Den här smakar norsk.
Mjuka våfflor.
Den er norsk.
Den smakar norsk också.
Den er norsk.
Mjuka våfflor är godare än hårda våfflor.
Ja, men mjuka går.
Mm.
Den er norsk smake.
Den smakar norsk.
Jag är lite krispiga.
Ja. Nej.
อเล็กบอกว่า มัน อันนี้แหละมันรสชาติของ คนนอช
Ja,
ของคนนอร์เวย์
jättegott.
เออ ก็ทำสูตรนั้นน่ะ สูตรนอร์เวย์
อืม
กินกับแยมบลูเบอร์รี่ของเรา
ครับทุกคนอยากบอกตอนผมเดินใช่ไหมตรงนี้ มันหอม เออต้มจืด
หอมต้มจืด ไม่มีใครทำ
ต้มจืด
นาบูข้างล่างหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนบ้านหรือเปล่า
โอ้vad gott, oh vad gott.
โอ้แมทธิวกี่ชิ้นแล้วลูก
สี่
สี่ <laughs> สี่แล้วเพราะว่ากินนั่นหนึ่งไง
หนึ่งสองสาม
สาม
อืมอืมอืม
Där.
Tredje redan.
รู้อร่อย
อร่อย
Tredje dagen, ja.
นี่อร่อยกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ห่อไปอีก
อืม
เออ ห่อไปไม่เป็นไรก็ห่อกินอย่างนี้กินนุ่มๆนี่แหละน่าอร่อยอยู่
Jag tar en till mamma.
เอา
อย่างนี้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 ผมชอบกินอย่างนี้ทุกคนแล้วก็ดิบอย่างนี้
อืม
น้องชอบกินอย่างนี้
Väldigt god. Ja.
จะตัวเองเห็ดบ่แซ่บบ่
Mm.
Det var ju goda alltså.
Men du är ju så jävla dålig.
อ๋อ Lærer han litt da.
อืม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 
Du sa att de var goda.
Mm.
Så du sa att dina är inte goda.
Jo, det är de.
Nej. Så har jag.
Ska vara krispiga. Våfflor ska vara krispiga.
Nej. Nej.
คือของพ่อเขากิน
Du ska ju inte, det var det.
Varför heter det krispiga våfflor för?
Vem kallar det för krispiga våfflor?
Receptet.
Vadå om du ska beställa till kassan, hej jag vill ha krispiga våfflor. Nej, jag säger jag vill ha våfflor.
Frasiga våfflor.
นี่
Det står våfflor.
Frasiga.
Det står våfflor.
Jag köper en packe hela tiden. Då är det frasiga våfflor. Man kan köpa som färdig packe.
Och vi kan göra root beer syltetøy.
Åh.
รูดบิเซนเธอด้วย เหรอ เอาอีกครับลูกเอา
The company I work for have one office in Norway, and now they're gonna open one more office.
ที่นอร์เวย์เหรอ
Yeah. You know where?
Ska du...
ดรัมมัน
Drammen! Ja!
Så bra.
And I think the other office is in Asker, obviously. It's not so far away. <laughs> Two office closed.
อืม อัสเกมันก็ใกล้กับออสโลไงดรัมมันมันก็ลังบุตรเดฟราอัสเก อืม
Ja, jag som en vaske.
อืม เอ้ย
Vanskelig.
คักจ้ะเดี๋ยวให้มาเพิ่นกินทุกคน
Er det vanskelig?
อร่อยไหมหยอง
Er det vanskelig?
Ja.
Er det
อร่อยมาก
vanskelig?
นั่งหัวเราะอยู่คนเดียวมีความสุข สมองนะให้มันออกจากห้องเรียนก่อนหยองเอ้ยอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
กินข้าว
กินข้าว
คิดแล้วก็อมยิ้มอยู่คนเดียวไปซะไปไอ้นี่สาวหรือเปล่านี่
อืม เพราะว่า
เพราะว่า
เพื่อนสองสองเขาเพราะว่าวันนี้ผมกับเพื่อนมันมีวิชาด้วยกัน
ไม่มีวิชาด้วยกันคิดถึงเพื่อนเหรอ
แล้วก็เมื่อวาน เพื่อน พูดกับผมเมื่อวานกิน ข้าวเที่ยงด้วยกัน
เมื่อวานกินข้าวเที่ยงด้วยกัน
เอาสุพรุ่งวันนี้ในพรุ่งนี้กิน
ข้าวเที่ยงด้วยกัน
แล้วเอาสวันนี้มาก็ผมโทรหาเพื่อนอ้าวนั่งที่ไหน ผมบอกนั่งที่ A7
A7 โอ้
ก็ผมไปใช่ไหม
มีที่เรียบร้อย
อ้าวก็ผมไปใช่ไหมแล้วก็ถามอ้าว A7 เอนั่งที่ไหนล่ะ
อยู่ที่ไหน
อ้าวอยู่ เออ ชั้นละ
ฮะ
ชั้นละ
ห้องใต้ดิน
อ่ะผมต้องเดิน ผมอยู่ข้างบนผมต้องเดิน
เออไปนัดกันอะไรตรงนั้น
Vet du om
ไม่มีที่นั่งทุก คน
magen är så jävla.
ไม่มีที่นั่งต้องนัดกันกิน
Har 16-åringar som
ข้าวเที่ยงข้างล่าง
อือฮึ
ห้องใต้ดินมันมีโต๊ะนั่งใช่ไหมหรือเปล่า
Ja.
อ๋
Ja.
UMT idag.
อ
Ja, UMT.
มัน
Då i alla fall här någonstans.
น้อยมาก alltså
นั่ง
ที่หนัง alltså
เหรอ
Jag ska ta upp det på min dator.
มันหนาวแล้วเนาะทุกคนออกมานั่งข้างนอกไม่ได้ไงกินข้างนอกไม่ได้อะ
อืม
เออ อิ่มยัง แม่ไม่ได้กินสักชิ้นเลย <laughs> ดูจ้ะ
Oj.
อะไรแต่โม
Mamma, du måste spisa innan Matt äter upp allting.
แมทกินกี่ชิ้นลูกห้า
Ja.
โอ้คือสิมักเนาะลูกเนาะเบิง
Det var gott.
ดูทุก คน
Ja, det var riktigt gott.
จะบอกว่าบางทีผมจะหนังแล้วก็จะกินอะไรแล้วก็จะหัวเราะ
Det får smak.
เขาเรียกว่าสิ่งนั้นคืออเล็กมีความสุขไงลูก ถ้าอเล็กมีความสุขกับเพื่อนหรือว่า ทำอะไรแล้วอเล็กแบบว่า มีความสุขอ่ะ
อืม
มันจะคิดสิ่งนั้นแล้วก็มันจะยิ้มออกมาแบบอเล็กแบบไม่รู้ว่าอเล็กยิ้มอ่ะเข้าใจป่ะ เออนั่นแหละก็ดีแล้ว แต่ให้มันทิ้งมั่งไอหัวสมองเนี่ยนั่งกินข้าวก็คือต้องโฟกัสกับการกินข้าวหน่อย
Ja.
เออ ไม่ได้ว่าแต่ว่าบางครั้งเราต้อง slippa i hodet หน่อยลูก แต่ for mye du spara og lære og skole og universitet og jeg må
แบบมัน จะเออ
spise der du spiser.
Mm, det är så.
โอเค
อือฮึ
Ja.
Hvordan går det?
Jag är färdig.
Kjempebra, kjempegodt.
Tack så
โอ้ยเหลือจากชิ้น <laughs> ลูกข่อยกินคนเดียวหาชิ้นคนนี้ <laughs> เอายังโอเคฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าทุกคนสูตรง่ายๆสูตรง่ายๆ
อ่า เอาเดี๋ยวผมมาจะฟรีละ
แต่ถ้าใช้ใส่ผงกระวานเนี่ยจะหอมทุกคนใส่แค่นั้นแหละใส่แค่ครึ่งช้อนชาทุกคน
Nej.
แม่ใส่ผงกระวานด้วย สูตรนี้
Vet du vad det är, bro?
Nej.
Det är kardemumma.
Jag smakar det.
แต่ใส่นิดเดียว จะหอมอร่อยเนี่ยหอมอร่อยมากโอเคทุกคนฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ะ
Mm.
Nästan lika bra som mina.
ไหน
Mycket bättre än innan.
อืม
ลูกบอกว่ามันดีกว่าของพ่อทำ <laughs> ห้องหายเลยพ่อ ห้องหายเลยโอเคจ้ะทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้ะพบกันใหม่เดี๋ยวข่อยสิกินนึ่งชิ้นจ้ะทุกคนจ้ะ
อืม
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
Bye bye.